เขี้ยวเล็บกองทัพในวันนี้นะคะ จะนำทุกท่านไปทำความรู้จักกับอาวุธพิฆาตรถถังอีกชนิดหนึ่งค่ะ นั่นก็คือเฮลิคอปเตอร์โจมตี AH หกสิบสี่ อาปาเช่ สำหรับเรื่องของขีดความสามารถและคุณลักษณะของเฮลิคอปเตอร์อาปาเช่ตัวนี้จะเป็นอย่างไร ติดตามได้จากรายงานพร้อมกันค่ะ
เฮลิคอปเตอร์โจมตี AH หกสิบสี่ ในภาษาไทยจะคุ้นเคยกันในชื่อเฮลิคอปเตอร์อาปาเช่ซึ่งเป็นชื่อเดียวกับเผ่าพื้นเมืองของชาวอเมริกันอาปาเช่เป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีในตำนานที่รู้จักกันอย่างกว้างขวางในวงการทหารทั่วโลกขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์ปสองเครื่องยนต์สี่ใบพัดมีห้องนักบินแบบสองที่นั่งโดยนักบินหลักอยู่ด้านหลังและมีนักบินผู้ช่วยหรือพลปืนนั่งอยู่ด้านหน้า ห้องนักบินและถังน้ำมันเชื้อเพลิงจะหุ้มด้วยเกราะที่ป้องกันกระสุนขนาด ยี่สิบสาม มิลลิเมตรได้ อาปาเช่มีมิติตัวเครื่องยาว สิบเจ็ดจุดเจ็ด เมตร สูง สามจุดแปด เมตร ทำความเร็วสูงสุดในการบินได้ สองร้อยเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะปฏิบัติการ สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร สามารถบินได้ทุกสภาวะแวดล้อม ทั้งกลางวันกลางคืนทุกสภาพอากาศ และสามารถหลบหลีกจากการตรวจจับของเรดาร์ได้อีกด้วย อาปาเช่ติดตั้งจรวดอากาศสู่พื้นตระกูลเฮลไฟร์และไฮดราจรวดต่อสู้อากาศยาน เอ ไอ เอ็ม เก้าสิบสอง Stinger เป็นต้น รวมทั้งมีปืนกลอากาศ เอ็ม สองร้อยสามสิบ ขนาด สามสิบ มิลลิเมตร จำนวน หนึ่งพันสองร้อย นัด ซึ่งปืนกลชนิดนี้มีความพิเศษที่สามารถเชื่อมต่อกับหมวกของนักบิน ให้ควบคุมทิศทางยิงได้ง่ายดาย เพียงการหันหน้าไปหาเป้าหมาย และมีระบบช่วยให้มองเห็นในเวลากลางคืนนอกจากนั้นยังมีระบบเลเซอร์ ระบบอินฟราเรด และเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการค้นหาติดตามและโจมตีรถถังหรือเป้าหมายอื่นๆ อาปาเช่ได้รับการพัฒนาโดยโครงการของกองทัพบกสหรัฐตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด จนถึงรุ่นอาปาเช่ลองโบที่ทันสมัยที่สุด โดยติดตั้งเรดาร์ทรงโดมอยู่บริเวณด้านบนของแกนใบพัดหลัก ภายในโดมมีระบบเรดาร์เฝ้าตรวจและควบคุมการยิงทำให้ตรวจจับข้าศึกได้ในขณะที่ซ่อนตัวอยู่หลังสิ่งกีดขวาง เช่นต้นไม้หรือภูเขา นอกเหนือจากนั้นด้วยการใช้ระบบคอมพิวเตอร์ที่ล้ำสมัย ยังสามารถส่งข้อมูลเป้าหมายให้แก่อาปาเช่ลำอื่นๆ โจมตีข้าศึกได้แม้ไม่เห็นเป้าหมาย และไม่ต้องเปิดเผยตำแหน่งของตนเอง นับเป็นยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยสำหรับการปฏิบัติการรบในสมรภูมิยุคดิจิทัลในปัจจุบัน เฮลิคอปเตอร์อาปาเช่มีบทบาทอย่างมากในสงครามอ่าวเปอร์เซีย จนกลายเป็นตำนานแห่งความสำเร็จ โดยสามารถทำลายรถถังได้มากกว่า ห้าร้อย คัน และยังมีส่วนร่วมในสงครามความขัดแย้ง ระหว่างชาวเซิร์บและมุสลิมในบอสเนียและโคโซโว รวมไปถึงสงครามในอัฟกานิสถานเป็นต้น ในปัจจุบันมีกองทัพของประเทศต่างๆเกือบ ยี่สิบ ประเทศที่มีอาปาเช่ประจำการอยู่รวมทั้งในประเทศอาเซียนได้แก่สิงคโปร์และอินโดนีเซียติดตามรายงานพิเศษเขี้ยวเล็บกองทัพซึ่งจะนำเสนอข้อมูลสาระประโยชน์ด้านการทหารและความมั่นคงในมิติต่างๆที่อยู่ในความสนใจได้ใหม่ในครั้งต่อไป